อาจารย์คะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ห้องน้ำที่อยู่ใต้บันไดที่ขึ้นลงไปชั้นบนของบ้านนะคะ จะผิดหลักฮวงจุ้ยไหมคะ
ความหมายของห้องน้ำเนี่ย
ค่ะ
ตัวสำคัญคือตัวเคลื่อนไหว
ค่ะ
เพราะงั้นบันไดก็เคลื่อนไหว
ค่ะ
อยู่ใต้บันไดก็เคลื่อนไหว
ค่ะ
เพราะงั้นคือเคลื่อนไหวเหมือนกัน ไม่ได้ผิดหลักฮวงจุ้ย
ค่ะ
แต่มัน จะ ผิดเรื่องมารยาท เรื่อง
อืม
มารยาทตามประเพณี
ค่ะ
นะคือเรื่องกาลเทศะ
ค่ะ
ครับเพราะงั้น เราอยู่ใน ห้องน้ำแต่ข้างบนก็ มีคนเดินไปเดินมา มัน ก็เหมือนกับเดินข้ามหัวเรา มันไม่เหมือนกับอยู่ชั้นสอง
อืม ค่ะ
ชั้นสองก็อยู่หัวเราเหมือนกัน
ค่ะ
แต่มันเป็นพื้นราบอ่ะ
ค่ะ
นะมันไม่ใช่เป็นตัวที่เดินไต่เต้าขึ้นไป
อืม
เพราะงั้น บันไดนี่ มันเป็นตัวใช้สอยที่ขึ้นก็ต้องใช้ลงก็ต้องใช้
ค่ะ
ใช้จำเจ
ค่ะ
เพราะงั้น มันก็ไม่ใช่พื้นเพราะพื้นมันทั้งหมดเป็นพื้นของมัน แต่อันนี้คือเป็นเพียงบันได ขั้นบันไดที่เดินไต่เต้าขึ้นไป
ค่ะ
เพราะงั้น มาข้ามหัวเรา มันก็ ดูขัดกาลเทศะ
อืม
เพราะว่า ห้องน้ำนี่เราอยู่ตรงไหนก็ได้
ค่ะ
บันไดเราก็อยู่ตรงไหนก็ได้
ค่ะ
ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ ก็ไม่ควรเอา ห้องน้ำไปไว้ใต้บันได
ค่ะ
แต่ในกรณีที่ มันจำเป็น
ค่ะ
นะอันนี้เขาว่าเมื่อจำเป็นก็ต้องจำยอมแต่เมื่อจำยอมเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ต้องแบ่งระหว่าง บันได ให้ชัดเจน ส่วนสัตว์ของการเดินตรงนี้เนี่ยอย่าให้มัน มีช่องมีร่อง ที่เห็นถึงกัน
อ๋อ
ก็คือเพื่อที่จะให้รู้ว่ามันคนละส่วนนะ ครับคือให้ปิดมิดชิดไปเลย ให้เกิดความรู้สึกว่ามันคนละส่วนละ
อืม
เพราะงั้นเมื่อเป็นคนละส่วน มันก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นคนละส่วนก็เหมือนกับ คนอยู่ชั้นบนกับคนอยู่ชั้นล่าง คือคนละส่วน คือคนละพื้นที่
อืม
ครับ เพราะงั้น
ค่ะ
ถ้าเรา ปิดให้มันมิดชิด ไม่มีร่องไม่มีรอย มันก็ดูเป็นส่วนสัตว์
ค่ะ
ก็ดูดีหน่อย
ค่ะ
ครับเพราะงั้นพอดูดีเราก็จะมีความรู้สึกที่ดี เพราะงั้นมันก็จำยอมได้
อืมแต่ปกติห้องอาคารพาณิชย์เราก็มักจะเห็นว่าห้องน้ำอยู่ใต้บันได
ครับอันนี้
ที่เห็นทั่วๆไป
เขาเรียกว่า จำยอม
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าไปทำแยกต่างหากมันก็จะเสียพื้นที่
ค่ะ
เพราะงั้น อาคารพาณิชย์พื้นที่มันน้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะงั้นก็ต้องพยายามเก็บพื้นที่ให้เกิดการใช้สอยที่ มากเท่าที่มากได้
ค่ะ
เพราะงั้นก็ต้องไปซ่อนไว้ใต้บันได
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ลักษณะอย่างของอาคารพาณิชย์ถือว่ามีการแบ่งสัดส่วนไปแล้วหรือยังคะ แบ่งพอไหมคะ
ถ้าเขาทำให้มันมิดชิด
ค่ะ
นะไม่เกิด มีร่องหรือ มีร่องหรือมีช่องที่เห็นกัน โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ คือพอเราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เรามองไม่เห็น
บันได
คนดำคนเดิน
อ๋อ
คือ
ซึ่งอันนี้ค่ะ
แบ่งส่วนสัตว์ ให้ชัดเจน มากมากขึ้น
ค่ะ
คือเกิดความชัดเจน ว่าเป็นคนละส่วนละ
อืม
ครับมันก็จะมีความรู้สึกที่ดี
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วณปัจจุบันเราต้องแก้ยังไงอะคะ
ก็คือทำให้มันมิดชิดหน่อย
อืมแต่ปกติต
คือทำให้มันมิดชิด
ัวบันไดกับประตูห้องน้ำมันจะไม่เห็นกันอยู่แล้วค่ะ
ครับเกิด บางที ตัวบันไดเนี่ย ก็ไป ตัวขั้นบันไดก็ไปปิด ตรงกับ มาชนกับตัวฝางบางทีปิดแล้วก็ยังมีร่องนิดๆครับ
อ๋อ
เพราะงั้นมันก็เหมือนกับ
ไม่ให้แสงผ่านได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็ยังรู้สึกว่าเออเรามองเห็นเขานะถ้าเขาเดินนะ
ค่ะ มองเห็นข้างอ๋อ
ครับแต่จริงๆมันก็มองไม่เห็นหรอก
แต่ทำให้เรียบร้อย
แต่ถ้าว่า ใต้บันไดนี่มันเป็นมีแผ่นปิดไปเลย
อ๋อท้องบันได
ท้องบันได
ค่ะ
มีแผ่นปิดไปเลยอันนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ หมด
แบ่งส่วนสัตว์โดยมิดชิด
หมดจดหมดจด
โดยมิดชิด
ค่ะ
มีความชัดเจนขึ้น
อืม
นะมันก็จะดูดี
อ๋อ ค่ะงั้นเราก็สามารถแก้ได้โดยวิธีนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์